พิธา ลบสถานะว่าที่นายกรัฐมนตรีออกจากโซเชียล หลังมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ซึ่งประชาชนหลายคนต่างร่วมแสดงความยินดี เนื่องจากฝากความหวังในการแก้ไขปัญหาปากท้องเอาไว้กับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายฝ่ายต่างออกมาแสดงความคิดเห็น แต่ยังคงไร้วี่แววของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลในการออกมาแสดงความคิดเห็น แต่ล่าสุดพบว่าโซเชียลมีเดียของนายพิธา มีการแก้ไขข้อมูลบางอย่างโดยในอินสตาแกรมส่วนตัว ได้มีการแก้ไขข้อมูลซึ่งเคยขึ้นไว้ก่อนหน้านี้อย่าง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย สามสิบ ที เอช Prime Minister Designate of Thailand เหลือเพียงสถานะ นักการเมือง ส่วนทวิตเตอร์ X ก็เปลี่ยนใหม่เป็น หัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ